No, okay. Okay, nuruk ni, no, okay, nuruk. Dia ada suruh pita. Okey.
คือวันนี้ก็มีการตั้งชมรมการกุศล การถมดินของมัสยิดหลาย ๆ ที่ แล้วก็ผมต้องแนะนำตัวก่อน ผมคือนายยาลานีมูฮัมหมัดโตฮิดเป็นตัวแทนของกลุ่มใบตุมานใบตุมานก็คือใบตุมานคือคลังคลังคลังเก็บบุญนะแล้วก็การก่อตั้งนี้เป็นกลุ่มหกล้อที่ว่างงาน เพื่อจะก่อตั้งเชื่อเชื่อเพื่อจะพัฒนามัสยิดในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะแล้วก็ที่นี่ก็มีการร่วมกลุ่ม หลายหลายๆกลุ่มหลาย ๆ ที่หนึ่งอาระเสาะแล้วก็ ดุสนยอแล้วก็บาเจาะแล้วก็นราธิวาสมารวมกลุ่มเพื่อจะพัฒนามัสยิดในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะครับผม
หมายถึงว่าจะขนช่วยขนทรายช่วยขนทำเรื่องของพื้นที่วอกัปให้กับมัสยิดใช่ไหม
ครับผม ครับผม
แม้กระทั่งกูโบเอยหรืออะไรใช่ไหม
กูบนใช่ใช่หลายๆอย่างครับผม
ที่นี้ก่อตั้งมากี่ปีวันที่
ก่อตั้งก็เริ่มจากอ่าเดือนปีหกอ่าเดือน
วันที่หกเดือนสิงหา
วันที่หกสิงหา
ปีหก
ห้าปีหกสี่ครับผม
อืม
อ่าแล้วก็การก่อตั้งรวมกลุ่มก็มีสมาชิก แรกๆก็ประมาณมีสี่ห้าคน แล้วก็เป็นผู้นำของนี่เป็นแกนนำที่ อ่าเปิดกระจายนะเป็นการเพื่อจะรวมกลุ่ม ของไบตุมาน
ครับ
ผม
วันนี้กิจกรรมยังไงบ้างฮะวันนี้มีแผนยังไง
วันนี้ก็กิจกรรม รถทยอยมาเพื่อจะไปถมที่ของมัสยิดอุตยโล
อ๋อ
ประมาณรถ อ่ายี่สิบกว่าคันครับผมวันนี้
คือมัสยิดนี้คือได้ฟรีหมดเลย
ได้ฟรีหมดเลยครับผม
ไม่ไม่คิดตังค์ไม่คิดอะไร
ไม่ไม่คิดตังค์ครับผม
อ๋อวันนี้มีสมาชิกหรือมีรถประมาณกี่คันฮะ
วันนี้มาชิดประมาณยี่สิบกว่าคันครับผมแล้วก็มีดานหกล้อแล้วก็กระบะดำแล้วก็สิบล้อ
อ๋อมารวมกลุ่มกัน
มารวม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 กลุ่มกันครับผม
รู้สึกยังไงที่เรามีการก่อตั้งเอ่อทีมที่ทำพัฒนาในพื้นที่อะ
อ๋อทางกลุ่มก็
รู้สึกยังไง
มีความรู้สึก
ภูมิใจ
ภูมิใจ
ใช้ใช้เวลาว่างสร้างบุญ
อ่าใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เพื่อจะเพื่อจะพัฒนาสังคมในมัสยิดของเราครับผม
อ๋อหมายถึงว่าเราจะอยู่ในเส้นทางสายบุญใช่ไหม
เส้นทางสายบุญครับผม
อ๋อโอเคอยากฝากอะไรถึงกลุ่มอื่นๆให้ทำความดีบ้างเช่นกลุ่มกระบะกลุ่มรถตู้กลุ่มรถมอเตอร์ไซค์สร้างสร้างประโยชน์อย่างนี้ยังไงบ้าง
อ่าครับอยากฝากอยากอยากฝากให้กลุ่มรถบรรทุกหรือ
รถกระบะ
รถกระบะหลายๆรถกระบะนะครับเพื่อจะพัฒนาเพื่อจะเกิด อ่าอะไรเดีย
การช่วยเหลือสังคม
การช่วยเหลือสังคมครับผม
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ